นี่ครับ ฮอยมันมุ่นนี่ครับ
บักหำโป่งครับ บักหำ เอ้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้ ครับ มาแล้ว มาแล้ว
ครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโหน่งหากินหมานบ้านหนองแปนคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวโหน่งก็พามาดักหนูนะครับพ่อพี่น้อง นี่เป็นหมายป่าอ้อยนะครับ เอามาเบิ่งครับ ครับ ฮอยตัดหญ้าเมื่อคืนครับ ขี้ใหม่ๆ เลยครับ ขี้เมื่อคืนนี้เลยครับ นี่ครับ กับเฮา เอามาลุ้นกันครับ
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโหน่งหากินหมานคือเก่าครับ มื้อนี้เฮาสิไปยามกับดักกันเนาะครับ พยายามกับดัก ขวยนี่บ่ดีดครับ กระเทียนี่ฟังใส่ไปสองหลังครับ ฟังสิ มาแล้ว มาแล้ว นั่นครับ ใส่งามๆ ครับ หนูท้องขาว หนูท้องขาว ใส่นี่ได้ปิ้งเลยครับ ใส่นี่ ใส่สานี่ใส่ไปหลังหนึ่งครับพี่น้อง มีแต่ฮอยกัดหญ้า ใส่ไว้นี่นะครับ หลังหนึ่ง ใส่แล้วครับ เอ้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย บักหำโป่งครับ นี่ใส่ไปหลังหนึ่งครับ เอ้า กับหาย ใส่ไว้อยู่นี่ครับ โอ้ นี่ดิ นี่ดิ เห็นแต่หาง ถืกหางครับพ่อพี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อครับ
โอ้ครับ ถืกหางครับ พันอุ้มลุ่มเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ลูกมันเนาะครับ ไปอยู่พุ้นครับ กรงเหล็กสองกรง กรงเหล็กบ่มีหยังครับ กรงนี้ก็บ่มีหยัง เอ้า กับหายไปไส เอ้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อื้อหือ บักหำโป่งครับ บักหำโป่ง จัดอีกแต้มหนึ่งครับ นะครับ ครับ บางบ้านเขาจะเอิ้นหนูหำเนาะครับ หำใหญ่ๆ ครับ เอ้า กับหาย กับหายครับ โอ้ หลุดครับ กับดีดแล้วครับ เข้าไปข้างในแต่หาย โอ้ ฮอยดึงเข้าไปข้างในพุ้นครับ กับเสียไปไสบัดนี้ เอาครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้ ครับ เรียบร้อยครับ บักกึกใหญ่ครับ อื้อหือ หลุดตัวหนึ่ง ถืกตัวหนึ่งครับ หนูกับหายครับพี่น้อง หาจนเจอครับ นี่ครับ ฮอยมันมุ่นนี่ครับ นี่ครับ หนูท้องขาวนะครับ หมายนี่น่าจะหลายครับ ถืกกับเลขโมดิฟายนะครับ ถืกหางครับ